ดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับที่ชื่นชอบรถไฟวันนี้อยู่กับผมเต๋าพรตุโตครับที่สถานีบ้านแหลมนะครับ มาชมขบวนรถที่ 4384 กันครับ ขอ 4384 เข้ามาแล้วครับ